ปลาหมึกสดสดจ้าเธอ นี่อย่างนี้นี่สดมากนะ
นี่ค่ะเน้นๆเลย
แลนี่ก็สดมาก แต่ฉันจะเอาตัวนี้ ไปทำปลาหมึกผัดขี้ดำเธอ มีไข่ไหมแม่คะ
มีผสมไข่ค่ะ
เอาตัวไข่ วางเอาเข้ามาใกล้
อ่ะ
เอาทำปลาหมึกผัดขี้ดำนี่สดที่สุดเธอฉันบอกให้
ค่ะ เอาเลยค่ะ
มาซื้อปลาหมึกไปทำปลาหมึกผัดขี้ดำจ้ะสวยมากสวยมากที่ตลาดนะเธอ เนี่ยเดี๋ยวฉันเลือกก่อน บอกแม่ค้าแล้วฉันขอเลือกเอาเปิดถุงหน่อย บางตัวก็มีไข่นะเธอเนี่ยฉันอยากได้อย่างนี้เนี่ย แค่สดแน่นอนไง มันสดแน่ๆ แบบแห้งๆ ฉันเห็นแล้วฉันอยากเลย1 กิโลนะเธอ
ได้ค่ะ ยังอีกค่ะ ยังไม่ถึงเลยค่ะ
จริงเหรอตัวนี้ใหญ่มาก
นั่นตัวใหญ่น่ากินมาก
ได้แล้วแหละ
น้องว่าไม่ถึง
สดมากเธอขอแค่นี้ก่อนนะแบตเตอรี่หมด โอเคจ้าเดี๋ยวไปดูเวลาผัดกันเลยไปดูเวลาทำกันเลยจ้ะ
เฮ้ยนี่2 ยี่นี่28
เรามาทำปลาหมึกผัดขี้ดำกันจ้ะ เจียวหอมกระเทียมพริกไทยก่อนนะ เอาน้ำมันใส่กระทะและเจียวหอมกระเทียมพริกไทย เจียวให้หอมเลยนะให้เหลืองเลย ใส่ปลาหมึกเลยจ้ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลปี๊บ ไม่ต้องใส่น้ำเลยจ้ะไม่ต้องใช้น้ำทั้งหมดทั้งสิ้น เดี๋ยวเราผัดไปสักพักก็เดี๋ยวน้ำปลาหมึกก็จะออกจ้ะ เริ่มมีน้ำอะ เริ่มมีน้ำคลุกคลิกขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวจะเป็นสีดำเลยผัดไปสักพักจะเป็นสีดำหมดเลย เริ่มจะสุกแล้วจ้า ปลาหมึกพวกนี้ไม่ได้ดองน้ำนะ เราเอามาทำกับข้าวทำอะไรก็แล้วแต่ ตัวมันจะไม่ มันไม่บวมน้ำพอเรามาทำตัวขนาดไหนก็อยู่ขนาดนั้นเลยจ้ะ มันจะไม่แห้งลงมากมาย แต่ถ้าปลาหมึกแช่น้ำ ตัวใหญ่ๆพองๆอ่ะ พอเราเอามาทำนะ มันจะแห้งเหลือนิดเดียวอะจ้ะ ปลาหมึกพวกนี้ไม่แช่น้ำ เขามาแบบแห้งๆ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางดีไง ยังไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เขาก็ยังไม่ได้ทำอะไร มาแบบแห้งๆ ขึ้นจากเรือเอามาเลย ชาวบ้านเขาหามาขายเองจ้ะ เห็นไหมมีน้ำคลุกคลิกได้เห็นไหม อร่อยมากเธอตัวนี้ปลาหมึกผัดขี้ดำเนี่ยอร่อยมากจ้ะ ทำตามสูตรที่ว่าสาอาหารใต้ทำได้เลยนะ กับข้าวทุกสิ่งทุกอย่าง เอารสชาติที่เราชอบ ไม่ต้องให้เหมือนใคร และไม่ต้องให้ใครเหมือน ทำตามที่เราชอบจ้ะ เขาเรียกว่ารสชาติอิสระ อิสระเสรี กินยังไงทำอย่างนั้นเลยจ้า เริ่มสุกแล้วนะคะ ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ สาขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่องน้อยๆของสานี่นะจ้า เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ สาขอบคุณมากๆเลย ดูปลาหมึกผัดขี้ดำกันไปยาวๆเลยจ้ะ น่าทานแล้วเด้อ เราต้องคอยคนไว้ตลอดนะ ถ้าไม่คนน่ะ ตัวหมึกอะมันจะไม่แตก ถ้าไม่แตกก็มันจะไม่เป็น ต้องคนให้บ่อยๆ แล้วหมึกมันแตกแล้วก็เลยได้เรียกว่าปลาหมึกผัดขี้ดำ ถ้าไม่คนหมึกไม่แตก ถ้าเป็นปลาหมึกสดสดนี่หมึกไม่แตกจ้า